บทที่165ไปพระราชวัง รถม้าขยับเล็กน้อยในขณะที่รถเคลื่อนตัว มันน่าสนใจจริงๆกู้เหยียนเฟยถอนหายใจอย่างเงียบๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเริ่มลึกขึ้น น่าเสียดายจริงๆที่คุณไม่ออกไปข้างนอกในวันนี้ หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็เอนตัวพิงรถม้าอย่างเกียจคร้านและไม่สนใจกู้หยุนกวงอีก รถม้ากลับมาเงียบสงบอีกครั้ง มีเพียงเสียงล้อรถมาด้านนอกและเสียงบนท้องถนนก้องอยู่ในหู ทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไป กู้หยุนกวงถือผ้าเช็ดหน้าในมือของเธอด้วยนิ้วเรียวเล็ก และมองไปที่กู้เหยียนเฟยอย่างเงียบๆซึ่งกำลังพิงอยู่บนรถม้าโดยหลับตาลง กู้เหยียนเฟยทำผมมวยธรรมดาที่สุดบนผมสีดำของเธอ เธอสวมชุดสีเขียวเข้มจับคู่กับกระโปรงแสงจันทร์5 ชิ้นอันหรูหรา มีเพียงปิ่นดอกบ๊วยและดอกคาเมเลียที่สอดอยู่ในมวยผม นอกเหนือจากนั้นไม่มีเครื่องประดับอื่นใดบนร่างกายเลย แต่กลับมีความสง่างามแบบเรียบๆ เห็นได้ชัดว่าเธอเติบโตในชนบทของหวยเป่ย แต่สำหรับกู้หยุนกวงแล้วเธอมองดูไม่เหมือนเด็กสาวจากชนบทเลย เธอมีท่าทางแบบชิงฮวาเป็นอิสระและเรียบง่าย เธอมีนิสัยที่ตรงไปตรงมาไม่ถ่อมตัวหรือหยิ่งผยอง ทั้งคำพูดและพฤติกรรมที่ไม่ถูกจำกัด มีบุคลิกที่แข็งแกร่งในตัวเอง แม้แต่เมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับหญิงสาวผู้สูงศักดิ์อย่างเว่ยเจียวเหนียง เธอก็สง่างามและใจกว้าง กู้เหยียนเฟยดูไม่เหมือนสาวบ้านนอกธรรมดาเลย เธอซ่อนมันไว้ลึกเกินไปจริงๆ กู้หยุนกวงจ้องไปที่กู้เหยียนเฟย ความคิดของเธอก็เปลี่ยนไปเช่นกันและดวงตาของเธอก็ขยับ นับตั้งแต่ประสบการณ์ชีวิตของเธอถูกเปิดเผย กู้หยุนกวงรู้สึกอยู่เสมอว่าเธอเป็นหนี้กู้เหยียนเฟย แม้ว่านายหญิงจะบอกเธอครั้งแล้วครั้งเล่าว่านี่ไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่กู้หยุนกวงก็รู้สึกผิดเสมอเมื่อนึกถึง10 ปีที่ผ่านมา ว่าเธอใช้ชีวิตอย่างดีใส่เสื้อผ้าชั้นดีและอาหารรสเลิศในคฤหาสน์โห ในขณะที่กู้เหยียนเฟยทนทุกข์ทรมานในหวยเป่ย ดังนั้นเธอจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชดเชยกู้เหยียนเฟย แต่ตอนนี้กู้หยุนกวงตระหนักว่าเธอคิดผิด กู้เหยียนเฟยมีชีวิตที่ดีในช่วง14 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงพัฒนารูปลักษณ์ที่ดีในปัจจุบันของเธอ กู้เหยียนเฟยกลับแสร้งทำเป็นว่าฉันติดหนี้อะไรบางอย่างกับเธอ แผนการของเธอไม่สามารถประมาทได้ กู้หยุนกวงจ้องมองเล็กน้อย โดยมีแสงครุ่นคิดส่องประกายในดวงตาของเธอ ซึ่งจางหายไปอย่างรวดเร็วและกลับสู่ความสงบ กู้เหยียนเฟยกระพริบตา และทันใดนั้นเธอก็ลืมตาขึ้นเพื่อสบตากับสายตาที่จ้องมองอย่างพินิจพิเคราะห์ของกู้หยุนกวง และเธอก็คลี่ริมฝีปากของเธอเป็นรอยยิ้ม กู้หยุนกวงเม้มริมฝีปากและยิ้มตอบ ลักยิ้มเล็กๆคู่หนึ่งบนแก้มของเธอลึกขึ้นเล็กน้อย เธอรู้ว่าเธอผิด เธอไม่ควรมีข้อเรียกร้องและเธอไม่ควรถูกปกป้อง ในรถม้านั้นเงียบสงบแต่ดูเหมือนว่าจะมีกระแสน้ำใต้น้ำ รถม้าของคฤหาสน์โห เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างราบรื่น เลี้ยวหลายมุมถนนในเมืองหลวง หลังจากเวลาเกือบหนึ่งก้านธูป สาวใช้ก็ร้องบอกจากภายนอกว่าถึงพระราชวังแล้ว หลังเสียงตะโกนนี้รถม้าค่อยๆชะลอความเร็ว และหยุดลงข้างรูปปั้นม้าหน้าประตูพระราชวังในที่สุด นางหวัง กู้เหยียนเฟยและกู้หยุนกวงลงจากรถม้าทีละคน ท้องฟ้าด้านนอกก็มืดมนขึ้นอีกเล็กน้อย โดยมีเมฆลอยอยู่เหนือประตูพระราชวัง ประตูวังทั้งสามด้านหน้าเปิดกว้างกำแพงสูงใหญ่ราวกับภูเขา ครอบครัวกู้เข้าไปในพระราชวังผ่านทางประตูซีหัว ด้านหน้าประตูพระราชวังมีฉากที่เคร่งขรึมและสง่างาม มีทหารองครักษ์สวมชุดเกราะเหล็กยืนสองแถว มหาดเล็กในชุดสีเขียวและสาวใช้สองคนในวังกำลังรออยู่ด้านนอกประตูซีหัว พวกเขายิ้มแย้มแจ่มใสและทักทายนางหวังและผู้ติดตาม นายหญิงจากคฤหาสน์ติ้งหยวนโห และคุณหนูกู้ เรากำลังรอคุณอยู่ที่นี่ตามคำสั่งของพระพันปีโปรดตามมาทางนี้ มหาดเล็กหนุ่มเดินผ่านกู้เหยียนเฟยยื่นมือออกอย่างสุภาพเพื่อทำท่าทางเชิญชวน แล้วเดินไปข้างหน้าเพื่อนำทาง ดูจากพื้นหลังของคฤหาสน์ติ้งหยวนโห แน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถนั่งเกี้ยวได้ พวกเธอต้องเดินจากประตูพระราชวังไปยังพระราชวังโชอัน พวกเธอไม่สามารถใช้ทางเข้าหลักตรงกลาง ต้องเข้าไปในพระราชวังจากประตูด้านข้าง หลังจากเดินไปได้ไม่กี่ก้าว เกล็ดหิมะที่กระจัดกระจายก็เริ่มตกลงมาจากท้องฟ้า มหาดเล็กเป็นคนสายตาแหลมคม เขาหยิบร่มน้ำมันจากมือของสาวใช้ในวังทันที และพูดกับกู้หยุนกวงด้วยรอยยิ้ม คุณหนูกู้ หิมะกำลังตกระวังจะเป็นหวัด เขาถือร่มอย่างขยันขันแข็งให้กับกู้หยุนกวงด้วยตัวเอง คุณหนูกู้ฉันมีเตามือถืออยู่ที่นี่ สาวใช้อีกคนในวังยิ้มและยื่นเตามือถือเล็กๆให้กับกู้หยุนกวง นางหวังเป็นภรรยาของท่านโห แม้ว่าคฤหาสน์ของติ้งหยวนโห จะไม่มีอำนาจเท่าเมื่อก่อน แต่เธอก็ยังมีโอกาสเข้าพระราชวังปีละ3 หรือ 5 ครั้ง ปกติคนในวังเหล่านี้จะเย่อหยิ่งและไม่แยแส ซึ่งแตกต่างไปจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ขอบคุณ นางหวังพูดกับคนในวังหลายคนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เธอหันศีรษะและเตือนกู้หยุนกวงอย่างมีความหมายว่า หยุนกวงคุณต้องระลึกถึงพระคุณของพระพันปี นางหวังไม่ได้กล่าวถึงเจ้าชายคังเลย แต่ทุกคนก็รู้ว่า ผู้คนในพระราชวังโชอันปฏิบัติต่อกู้หยุนกวงแตกต่างออกไปเพราะเจ้าชายคัง ไม่มีใครในวังไม่รู้ว่า กู้หยุนกวงเป็นที่รักของเจ้าชายคัง และจะเป็นองค์หญิงคังในอนาคตอย่างแน่นอน ดังนั้นคนในวังเหล่านี้ที่มักจะรังเกียจผู้ที่ต่ำกว่า โดยธรรมชาติแล้วลดความทิฐิของตนลง เพื่อแสดงความเอาใจต่อกู้หยุนกวง ลูกเข้าใจดี กู้หยุนกวงพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเธอเป็นประกายสุขใส เธอวางเตาทรงตะกร้าดอกไม้เล็กๆไว้ในแขนเสื้อของเธอ และมองอย่างเงียบๆไปที่กู้เหยียนเฟยจากหางตาของเธอ พยายามดูว่าในสายตาของกู้เหยียนเฟยมีความอิจฉาหรืออับอายหรือไม่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอพบคือดวงตาคู่หนึ่งที่ใสราวกับน้ำ กู้เหยียนเฟยยังคงเป็นกู้เหยียนเฟยที่ดูสบายๆ โดยคอยมองผู้คนและสิ่งต่างๆรอบตัวเธอด้วยสีหน้าสงบ เธอมองเหมือนอาคารที่สวยงามตรงหน้าเธอดูธรรมดา สำหรับเธอราวกับเห็นใบไม้เมื่อเธอเดินอยู่บนถนน มีความเฉยเมยแบบหนึ่งที่ปฏิบัติต่อโลกราวกับว่าไม่มีอะไรที่น่าสนใจ เมื่อผ่านประตูด้านข้างของประตูซีหัว เห็นคนในวังหลายคนอยู่หน้าถนนในพระราชวัง แบกเกี้ยวมาคอยอยู่ คนรับใช้ที่ถือร่มให้กับดวงตาของกู้หยุนกวงเป็นประกายขึ้น และเขาก็หรี่ตาลงพร้อมกับหัวเราะ เขาเปล่งเสียงอย่างตื่นเต้นและพูดว่า คุณหนูกู้นี่ต้องเป็นเกี้ยวที่องค์ชายจัดไว้สำหรับคุณหนู องค์ชายรู้จริงๆว่าจะต้องดูแลคนอย่างไร พระพันปีหยวนไม่ได้จัดเตรียมเกี้ยวให้กับกู้หยุนกวง ดังนั้นน่าจะเป็นเจ้าชายคังจึงเป็นผู้จัดเตรียมเกี้ยวอย่างแน่นอน มหาดเล็กหนุ่มสบตากับสาวใช้ในวังสองคน และการแสดงออกของเธอก็ให้ความเคารพและกระตือรือร้นมากขึ้น เมื่อเธอมองไปที่กู้หยุนกวง กู้หยุนกวงคิดเช่นเดียวกัน แก้มของเธอแดงจัดมุมริมฝีปากสีชมพูของเธอยกขึ้นเล็กน้อย และหัวใจของเขารู้สึกหวานราวกับน้ำผึ้ง ฝ่าบาททรงมีน้ำใจมาก นางหวังกล่าวด้วยความยินดีอย่างยิ่ง รู้สึกค่อนข้างภาคภูมิใจและปลาบปลื้มใจ ฝูงชนล้อมรอบกู้หยุนกวงราวกับดวงดาวล้อมดวงจันทร์ โดยทิ้งกู้เหยียนเฟยไว้ข้างๆ อย่างไรก็ตามเมื่อเกี้ยวมาถึงกู้หยุนกวงมันก็ไม่หยุด แต่มันผ่านเธอไปเหมือนสายลม นางหวังขมวดคิ้วเล็กน้อย และในขณะที่เธอกำลังจะพูด เธอก็เห็นเกี้ยวถูกพาไปที่กู้เหยียนเฟย คนรับใช้วัยกลางคนที่มีใบหน้าสวยงามไม่มีหนวดเครา โค้งคำนับกู้เหยียนเฟยด้วยรอยยิ้มและพูดด้วยความเคารพ คุณหนูกู้กรุณาขึ้นนั่งที่เกี้ยว วันนี้หิมะตกและลื่น ดังนั้นจึงเดินไม่ง่ายนัก คนรับใช้ในวังที่แบกเกี้ยวก็ทักทายกู้เหยียนเฟยพร้อมกันหลังจากวางเกี้ยวลง กู้เหยียนเฟยกระพริบตาอย่างอธิบายไม่ถูก คนอื่นๆต่างมองดูฉากนี้ด้วยความเงียบงัน ลมหนาวที่แรงและกัดกร่อนพัดผ่านไป และร่มน้ำมันก็ถูกลมหิมะพัดแรง และส่งเสียงกรอบแกรบจนแทบจะปลิวหายไปจากมือของคนรับใช้ คนรับใช้ตัวน้อยรีบคว้าที่จับของร่มอย่างรวดเร็ว และมองไปที่คนรับใช้วัยกลางคนด้วยท่าทางแปลกๆ นางเกือบจะคิดว่าคนรับใช้ในวังเหล่านี้เรียกคุณหนูกู้ผิดคน และลังเลที่จะพูด แม้แต่ใบหน้าของกู้หยุนกวงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยในขณะนี้ แก้มของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยอารมณ์ของความอับอาย ความตกใจและความอับอายก็ฉายแววผ่านตัวเธอ แต่เธอก็กลับมาเป็นปกติทันที พูดเพียงไม่กี่คำหิมะตกหนักขึ้นเรื่อยๆ และเกล็ดหิมะก็ลอยมากระทบม่านของเกี้ยว แม้ว่ากู้เหยียนเฟยจะไม่รู้สึกเหนื่อยจากการเดิน แต่เธอก็ไม่ชอบรองเท้าของเธอเปียกจากหิมะ ขอบคุณมาก กู้เหยียนเฟยขอบคุณเขาอย่างมีน้ำใจ โดยไม่ถามตั้งคำถามหรือปฏิเสธใดๆ เธอขึ้นไปนั่งบนเกี้ยวภายใต้สายตาที่ซับซ้อนของทุกคน นี่คือเกี้ยวสำหรับหนึ่งคน แน่นอนว่าไม่มีใครมีส่วนร่วม นางหวังก็ฟื้นจากการตกใจครั้งแรก ใบหน้าของเธอสงบลงมาก และเธอขอให้คนรับใช้ที่ถือร่มนำทางอย่างสุภาพ เพื่อที่พระพันปีจะได้ไม่ต้องรอนานเกินไป เธอตกใจและสับสนและอดไม่ได้ที่จะคาดเดา ใครกันเป็นคนจัดเกี้ยวให้กับกู้เหยียนเฟย ที่นี่คือพระราชวัง กลุ่มคนทั้งหมดก็เดินไปในทิศทางของพระราชวังโชอัน นางหวังและกู้หยุนกวงเดินนำหน้า และเกี้ยวที่กู้เหยียนเฟยนั่งอยู่ด้านหลัง โดยตามพวกเขาไปไม่ใกล้แต่ไม่ไกลเกินไป นางหวังเกือบจะใช้กำลังใจทั้งหมดของเธอที่จะไม่หันกลับมามอง โดยรักษาความสง่างามของเธอในฐานะภรรยาติ้งหยวนโห หันหน้าเดินฝ่าลมและหิมะ เดินไปตามทางเดินในพระราชวัง และในที่สุดก็มาถึงพระราชวังโชอัน เกี้ยวของกู้เหยียนเฟยก็หยุดที่ประตูพระราชวังโชอันด้วยเช่นกัน แขกในวังที่ทางเข้าพระราชวังโชอัน ต่างก็จ้องมองไปที่เกี้ยวพร้อมเพรียงกันด้วยความตกใจ บนใบหน้าของพวกเขาถามคำถามเดียวกันเกิดขึ้นในใจ ผู้หญิงคนนี้คือใคร ทันทีที่นางหวังและผู้ติดตามของเธอมาถึง สาวใช้ที่ดูแลพระราชวังโชอัน ก็พาผู้คนมาทักทายพวกเธอเป็นการส่วนตัว สาวใช้ที่ดูแลพระราชวังอยู่ในวังมาหลายปีแล้ว ดังนั้นเธอจึงจำสตรีจากตระกูลขุนนางได้ โดยเฉพาะกู้หยุนกวง เธอยิ้มและทักทายทั้งสองคนสั้นๆ นายหญิงโห คุณหนูกู้ เชิญเข้ามา แล้วคุณหนูคนนี้ล่ะเป็นใคร สาวใช้ที่มองผ่านนางหวังไปยังหญิงสาวที่อยู่ด้านหลังที่เพิ่งลงจากเกี้ยว รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอนั้นยังอยู่ และเธอกำลังคิดอย่างหนักถึงตัวตนของเธอ เนื่องจากนางติ้งหยวนโหพาผู้หญิงคนนี้มา เธอจึงน่าจะเป็นคุณหนูจากตระกูลกู้ แต่เธอมาที่นี่ด้วยเกี้ยวได้อย่างไร บทที่166 กิจกรรมแห่งความสุข ในวังแห่งนี้หากไม่ได้รับอนุญาตจากพระพันปีหรือจักรพรรดิ แม้แต่ขุนนางหรือองค์ชายองค์หญิงและอื่นๆก็ยังต้องเดินเข้ามา คนทั้งกลุ่มเดินขึ้นบันไดหินอ่อนสีขาวเข้าไปในห้องโถงใหญ่จากทางเข้าหลัก จากนั้นเดินไปจนถึงห้องโถงฝั่งตะวันออก สาวใช้ที่ดูแลพระราชวังยิ้มบนใบหน้าเสมอ เธอพูดคุยกับกู้เหยียนเฟย คุณหนูผู้งดงาม นี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาในพระราชวังหรือเปล่า เป็นเช่นนั้นจริง กู้เหยียนเฟยพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและไม่พูดอะไรต่อสักคำ เพียงแสร้งทำเป็นว่าเธอไม่เข้าใจคำหลอกล่อของอีกฝ่าย เมื่อได้ยินเช่นนี้ นางหวังก็กำผ้าเช็ดหน้าในมือแน่น เธอมีคำถาม11ล้านคำถามในใจ รู้สึกเหมือนกำลังถูกแมวข่วนในใจ อย่างไรก็ตามที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ดีในการตั้งคำถามกับกู้เหยียนเฟย หลังจากผ่านม่านประตูอีก2 บาน นางหวังและกู้เหยียนเฟยก็เดินตามสาวใช้ไปที่ศาลาอันอบอุ่นราวกับฤดูใบไม้ผลิ บ้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของไม้จันแผ่กระจายออกไป พื้นอิฐสีทองใต้ฝ่าเท้าสว่างราวกับกระจก พื้นปูด้วยพรมสวยงามทอดยาว บนพรมมีรองเท้าปักสีดำคู่หนึ่ง มีนกฟีนิกซ์สีทองปักอยู่บนนั้น พระพันปีหยวนสวมชุดสีไม้จันสีแดงปักด้วยผ้าไหมและลวดลายที่หรูหรา ประทับนั่งตัวตรงบนตั่งดูสง่างาม ในศาลามีเด็กสาวจำนวนมากนั่งอยู่ทั้งสองข้าง มีเสื้อผ้าสวยงามหลากสีสัน ท่ามกลางสายลมอ่อนๆมองดูเหมือนหมู่ดอกไม้ เว่ยเจียวเหนียงก็อยู่ในหมู่พวกเธอด้วย เธอได้เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่แล้ว โดยสวมชุดผ้าไหมแกะสลักลายดอกบีโกเนียสีแดงพีช มวยผมดอกลิลลี่บนศีรษะ และเครื่องประดับนกฟีนิกซ์สีทองฝังด้วยทับทิม เว่ยเจียวเหนียงรู้สึกเบื่อและแทบจะนั่งนิ่งไม่ได้ เธอแอบเอียงศีรษะแล้วหาว เมื่อเธอหันกลับมา เธอเห็นกู้เหยียนเฟยเข้ามาพร้อมกับนางหวัง พลังของเธอก็ดูเหมือนเพิ่มขึ้นความง่วงนอนของเธอก็หายไป และดวงตาของเธอก็เปล่งประกายยินดี เหยียนเฟยคุณก็มาที่นี่ด้วย เว่ยเจียวเหนียงขยิบตาซ้ายอย่างรวดเร็วไปที่กู้เหยียนเฟย กู้เหยียนเฟยและเว่ยเจียวเหนียงแลกเปลี่ยนสายตากันโดยปริยาย นางหวังพากู้เหยียนเฟยและกู้หยุนกวงไปด้านหน้าเพื่อทักทายพระพันปีหยวน พระพันปีหยวนทรงดื่มชาอย่างสง่างามด้วยสีหน้าสงบเธอเพียงพูดว่า ไม่ต้องมากมารยาทแล้วมองดูเธอ เมื่อมองไปที่กู้เหยียนเฟย ก็มีการพินิจพิจารณาเล็กน้อย สาวใช้คนสนิทโน้มตัวไปกระซิบสองสามคำกับพระพันปีหยวน พระพันปีหยวนพยักหน้าเล็กน้อย ดวงตาของเธอมืดลงและเธอก็เหลือบมองกู้เหยียนเฟยอีกครั้ง เนื่องจากพระพันปีหยวนไม่ได้ให้ที่นั่งกับเธอ นางหวังทำได้เพียงยืนอยู่ที่นั่น ไม่กล้าขยับหรือมองไปรอบๆในไม่ช้าพระพันปีหยวนก็วางถ้วยชาในมือของเธอ ลูบขอบแขนเสื้อของเธอและพูดกับนางหวังด้วยน้ำเสียงสงบ ฮูหยินท่านโห การแต่งงานระหว่างองค์ชายคังและลูกสาวของคุณนั้น เต็มไปด้วยความพลิกผันและล่าช้า แน่นอนว่าลูกสาวของคุณของเธอหมายถึงกู้หยุนกวง หัวใจของนางหวังกระตุกเพราะกลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น และดูเหมือนว่าเธอกำลังฟังคำพูดต่อไปของพระพันปี ลูกสาวคุณกำลังจะถึงวัยปักปิ่น รอหลังตรุษจีนค่อยตัดสินใจกัน พระพันปีหยวนพูดอย่างไม่รีบร้อน ด้วยสีหน้าสงบและคำพูดที่อ่อนโยน นางหวังรู้สึกยินดีอย่างยิ่งและรีบคุกเข่าลงต่อพระพันปีหยวนเธอพูดอย่างจริงจัง หม่อมฉันจะปฏิบัติตามพระสวนีของพระพันปี นางหวังไม่ใช่คนโง่ เธอมองด้วยตาของเธอก็เห็นได้ว่า พระพันปีหยวนดูไม่ค่อยมีความสุขนักเมื่อพูดคำเหล่านี้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรตราบใดที่การแต่งงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จ เธอยอมได้ทุกอย่าง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ทุกอย่างในครอบครัวผิดพลาดไปหมดและมีโชคร้ายมากมาย ในที่สุดก็มีเหตุการณ์แห่งความสุขที่สามารถกวาดล้างโชคร้ายที่กู้เหยียนเฟยนำมาให้ ตั้งแต่เธอกลับมา กู้หยุนกวงซึ่งยืนอยู่ข้างนางหวังคุกเข่าลงทันที และขอบคุณเธอด้วยท่าทีที่สุภาพ ขอบคุณพระพันปีสำหรับความเมตตาของพระองค์ เธอมีรอยยิ้มบนใบหน้า การเคลื่อนไหวของเธอสวยและสง่างาม เมื่อเห็นสิ่งนี้ แม้แต่พระพันปีหยวนที่ไม่ชอบเธอก็ยังพยักหน้าอย่างพอใจ พระพันปีหยวนจึงสั่งหญิงชราด้านข้างว่า พาฮูหยินติ้งหยวนโหไปนั่งที่ห้องโถงทิศตะวันตก เธอไม่ได้พูดถึงกู้เหยียนเฟยและกู้หยุนกวง เห็นได้ชัดว่าตั้งใจที่จะให้เด็กสาวทั้งสองอยู่ในศาลานวล เมื่อนางหวังเข้าไปในศาลานวลครั้งแรก นางสังเกตเห็นว่ามีเพียงสาวๆตระกูลสูงที่นี่ ดูเหมือนว่าพระพันปีมีแผนอื่น นางหวังสนใจมากจึงออกมาทันที และเดินตามหญิงชราไปที่ห้องโถงทิศตะวันตก กู้เหยียนเฟยและกู้หยุนกวงได้รับที่นั่งจากพระพันปีหยวน ขณะที่นางหวังจากไป อีกสองครอบครัวก็มาถึง ผู้อาวุโสของครอบครัวถูกพระพันปีหยวนเชิญไปนั่งพักที่ศาลาอื่น เหลือเพียงเด็กสาวสองคน คือลู่ฉินและหยูเฉาหยุน สาวใช้ของพระราชวังโชอันเสิร์ฟชาให้กับเด็กสาวทุกคนอย่างรวดเร็ว และกลิ่นหอมของชาชั้นดีก็อบอวลไปทั่ว เด็กสาวเหล่านี้ที่พระพันปีเชิญมาในวันนี้ ล้วนเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์หรือมาจากตระกูลสูงสูง โดยปกติพวกเธอมักจะพบกันตามงานเลี้ยงตามบ้านต่างๆและรู้จักกันดี พวกเขาไม่กล้าทำท่าอวดดีต่อกันต่อหน้าพระพันปีและทักทายกันด้วยรอยยิ้ม พระพันปี หยูเฉาหยุนพูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อม หม่อมฉันได้ยินมาว่าบิลัวชุนนี้เป็นของคุณภาพสูงที่ถูกถวายเป็นเครื่องบรรณาการ วันนี้หม่อมฉันเพิ่งเคยลองชิม มันมีกลิ่นหอมและสดชื่นจริงๆเมื่อเห็นหยูเฉาหยุนอีกครั้ง กู้เหยียนเฟยก็สงบมาก เธอเพียงแค่เหลือบมองแล้วก้มศีรษะลงเพื่อดื่มชา พระพันปีหยวนยิ้มอย่างใจดี และขอให้สาวใช้ที่รับผิดชอบรินบิลัวชุนให้อีกฝ่ายเพิ่ม เธอพูดด้วยรอยยิ้ม เด็กสาวคนนี้ช่างเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และแต่ละคนก็ดูสวยงามเหมือนดอกไม้ แค่มองดูใจฉันก็เปี่ยมสุข บอกฉันหน่อยว่าคุณชอบทำอะไรในชีวิตประจำวัน และมีความสามารถด้านไหนกันบ้าง หยูเฉาหยุนเป็นคนแรกที่ตอบ ทูลพระพันปีปกติหม่อมฉันชอบเล่นฉิน และจากนั้นเธอก็พูดชี้ให้เห็นว่าเธอทั้งใจกว้างและเหมาะสม โดยมีลักษณะของเด็กสาวจากครอบครัวชนชั้นสูงครบถ้วน หลังจากนั้นไม่นานสาวๆข้างๆก็ตอบเช่นกัน บางคนบอกว่าชอบเล่นหมากรุก บางคนบอกชอบคัดลอกคัมภีร์ บางคนบอกว่าเล่นขลุ่ยและฉินเก่ง เมื่อถึงตาของเว่ยเจียวเหนียง เธอก็พูดออกมาพร้อมรอยยิ้ม หม่อมฉันถนัดการต่อสู้ บริเวณโดยรอบเงียบไปครู่หนึ่ง เด็กสาวหลายคนจากครอบครัวชนชั้นสูงไม่เห็นด้วย และรู้สึกว่าเว่ยเจียวเหนียงหยาบคายจริงๆ อย่างไรก็ตามลู่ฉินซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเว่ยเจียวเหนียงแทบจะหัวเราะออกมาดังๆ และพยายามปิดปากของเธอเพื่อระงับเสียงหัวเราะอย่างเต็มที่ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะที่ชัดเจนก็ดังมาจากในหมู่สาวๆ ซึ่งดังมากในศาลาอันเงียบสงบ ดวงตาของทุกคนหันไปทางกู้เหยียนเฟย พวกเธอเห็นดวงตาสดใสของกู้เหยียนเฟย เมื่อเธอยิ้มเธอดูเหมือนดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิที่เบ่งบานที่สดใสอย่างยิ่ง พระพันปีหยวนที่กำลังดื่มชาก็แทบจะสำลัก ริมฝีปากของเธอเม้มขึ้น และแววตาของเธอก็แสดงความกังวลออกมา คำตอบของเว่ยเจียวเหนียงฟังดูเหมือนเธอเป็นคนไม่เรียบร้อย พระพันปีหยวนเหลือบมองไปที่เว่ยเจียวเหนียงทางด้านข้าง ระงับความไม่พอใจของเธอและพูดอย่างสงบด้วยน้ำเสียงตักเตือน เจียวเหนียงหญิงสาวจะต้องมีคุณธรรมมีเกียรติอ่อนโยนบริสุทธิ์และสงบเสงี่ยม และคุณยังไม่ถึงวัยปักปิ่น อย่าเพิ่งคิดแต่เล่นต่อสู้ตลอดเวลา มันไม่เหมาะกับเด็กสาว เมื่อเผชิญหน้ากับการตำหนิของพระพันปีหยวน เว่ยเจียวเหนียงก็ไม่แสดงความกลัวหรือความไม่สบายใจเลย และพูดด้วยรอยยิ้ม จักรพรรดิไทจู กล่าวว่าผู้หญิงไม่ได้กว่าผู้ชาย องค์หญิงเฟิงหยางยังเป็นผู้นำกองทัพในสนามรบด้วยตัวเอง เธอได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และผลงานทางทหาร เพื่อแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ของเรา องค์หญิงเฟิงหยางเป็นพี่สาวใหญ่ของจักรพรรดิผู้ล่วงลับ ครั้งหนึ่งเธอเคยนำกองทัพ100,000 นาย ไปรบทางตะวันออกเฉียงเหนือ และทรงมีส่วนช่วยอย่างมากต่อแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ ที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดไป สตรีผู้สูงศักดิ์ส่วนใหญ่ที่มาจากตระกูลขุนนางและนายทหารชื่นชมเธอมาก เจ้าชายแห่งเว่ยมีสถานะเหนือกว่าในราชวงศ์จริง เจ้าชายเว่ยเซินในปัจจุบันไม่เพียงแต่ควบคุมกองกำลังจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังเป็นลูกพี่ลูกน้องของจักรพรรดิและเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าชายคัง ในฐานะหลานสาวของเจ้าชายเว่ย เว่ยเจียวเหนียงมีสถานะที่ไม่ธรรมดา เธออาจเป็นคนเดียวที่กล้าพูดคุยกับพระพันปีในลักษณะที่เป็นกันเอง พระพันปีหยวนสำลักครู่หนึ่ง ริมฝีปากของเธอเม้มแน่นขึ้น และมีเงาแวบขึ้นมาใต้ดวงตาของเธอ องค์หญิงเฟิงหยางเป็นพี่สาวใหญ่ของจักรพรรดิผู้ล่วงลับ เธอมีนิสัยกล้าหาญและมีหน้าตาเคร่งเครียด แม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงแต่เธอก็มีความกล้าหาญและเด็ดขาดมากกว่าผู้ชายบางคน และเธอก็เป็นคนสำคัญอย่างมากในราชสำนักพร้อมกับผลงานทางทหารที่โด่งดังของเธอ เมื่อจักรพรรดิผู้ล่วงลับตัดสินใจแต่งตั้งคุณหนูหยวนเป็นราชินี องค์หญิงใหญ่เฟิงหยางก็ต่อต้านอย่างรุนแรง เมื่อองค์หญิงโกรธเธอและจักรพรรดิผู้ล่วงลับก็ถูกเฆี่ยนตี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้วพระพันปีหยวนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัว การจ้องมองที่มืดมิดเล็กน้อยของเธอผ่านเว่ยเจียวเหนียง แล้วมองไปที่กู้เหยียนเฟย หลังจากจ้องมองมาระยะหนึ่งแล้วเธอก็ถามว่า ฉันจำได้ว่าคุณเป็นคุณหนูรองของตระกูลกู้ใช่ไหม แล้วคุณล่ะคุณถนัดด้านไหน หม่อมฉันสามารถดูดวง กู้เหยียนเฟยตอบอย่างจริงจังด้วยสีหน้าจริงใจมาก ฮ่าฮ่า ฮ่า เว่ยเจียวเหนียงหัวเราะอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะของเธอราวกับระฆัง และเธอก็มองไปที่กู้เหยียนเฟยแล้วยิ้ม เธอเก่งเรื่องการต่อสู้ส่วนกู้เหยียนเฟยเก่งดูดวง พวกเธอช่างเป็นเพื่อนสนิทที่สมบูรณ์แบบมาก พระพันปีหยวนตบฝ่ามือของเธออย่างหนักบนโต๊ะและขมวดคิ้วเล็กน้อย ความโกรธที่ระงับไว้ได้ถูกปลดปล่อยออกมาในขณะนี้ สำหรับเว่ยเจียวเหนียงพระพันปีหยวนจะยังคงอดทนอยู่ระยะหนึ่ง เพราะเธอยังเกรงใจเจ้าชายเว่ย แต่ไม่ใช่สำหรับกู้เหยียนเฟย คุณกล้าดียังไง พระพันปีหยวนพูดอย่างเย็นชา เสียงของเธอไม่ดังแต่ก็เป็นเสียงที่ไม่พอใจ คุณกล้าดียังไงถึงกล้าพูดล้อเล่นต่อหน้าฉัน สาวใช้และมหาดเล็กที่อยู่รอบๆทุกคนก้มหน้าลงและนิ่งเงียบ กู้เหยียนเฟยมองไปที่พระพันปีหยวนและยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำ เธอพูดความจริงอยู่เสมอแล้วทำไมไม่มีใครเชื่อเธอล่ะ กู้หยุนกวงขมวดคิ้วเล็กน้อย รู้สึกว่าเธอไม่สามารถมองผ่านกู้เหยียนเฟยได้ กู้เหยียนเฟยไม่ใช่คนโง่ ไม่สิ ควรจะพูดว่าเธอเป็นคนฉลาด ทุกครั้งที่เธอทำอะไรแปลกๆที่บ้านเธอมักจะมีแรงจูงใจอยู่เสมอ แล้วทำไมวันนี้เธอถึงทำแบบนั้นที่นี่ล่ะ คนอื่นๆส่วนใหญ่ก็สังเกตเห็นว่า พระพันปีกำลังนำความไม่พอใจทั้งหมดของเธอที่มีต่อเว่ยเจียวเหนียง มาสู่คุณหนูรองของตระกูลกู้ หรือว่า พระพันปีกำลังหาเรื่อง หยูเฉาหยุนคิดถึงวิธีที่องค์ชายใหญ่มองกู้เหยียนเฟยในวันนั้น และวิธีที่เขามองเธอก็ค่อนข้างมีความหมาย ทั้งศาลาเงียบไปครู่หนึ่ง เมื่อคุณบอกว่าคุณเก่งเรื่องการทำนายดวง พระพันปีหยวนยิ้มเยาะลูบแขนเสื้อของเธอและเสียงของเธอก็เย็นลง ถ้าอย่างนั้นคุณก็สามารถทำนายได้